โอพระบิดาเจ้า ลูกขอขอบพระคุณพระองค์ ต่อหน้าบัลลังก์สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์นี้บนเบื้องบนแห่งฟ้าสวรรค์ ขอพระองค์ทรงเปิดบัญชรท้องฟ้า ขอพระกันของพระองค์นั้นจงมองลงมาในกลุ่มไฟแห่งพระญาณบริสุทธิ์ด้วยเถิดพระองค์เจ้าข้า ที่ลูกๆของพระองค์นั้นได้มาหมอบกราบต่อพระองค์ ด้วยหัวใจที่รักพระองค์ด้วยสุดใจสุดจิตสุดสิ้นความคิดและการกระทำการกระทำที่พระองค์ทรงเห็นนี้ แม้กระทั่งทุกทีมทีมนมัสการ ทีมแบ่งปันทีม มีเดีย ทีมได้มาเป็น เอ็ม ซี ทีมได้มาการแบ่งปันเวลาและทีมที่เทียบเวลานั้น และการแบ่งปันที่พี่น้องของพระองค์นั้นลูกของพระองค์นั้นพี่น้องของลูกในกลุ่มไฟแห่งพระญาณบริสุทธิ์ได้มาผนึกกำลังซึ่งกันและกันเพื่อมาถวายพระเกียรติต่อพระองค์เท่านั้นพระองค์เจ้าข้า เราจึงมาผนึกกำลัง ร่วมใจอธิษฐานเป็นหนึ่งเดียวกันเป็นทางเดียวกันหัวใจเดียวกัน ที่พระองค์ทรงสั่งสอนเราให้มีความรัก ซึ่งกันและกันและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ลูกของพระองค์ในกลุ่มไฟแห่งพระญาณบริสุทธิ์ได้ปฏิบัติแล้วพระองค์เจ้าข้าถึงแม้ว่าจะไม่ปฏิบัติได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เขายังเหล่านั้นและตัวลูกก็ยังเป็นมนุษย์ยังเป็นเนื้อหนัง ก็พึ่งพาพระองค์ทางเดียวพระองค์เจ้าข้า ที่พระองค์นั้นจะตัดโซ่ตรวนพันธนาการรูปเคารพการสาปแช่งผีร้ายวิญญาณชั่วและการทดลองต่างๆที่จะมาจากเต้าตัวจากไปจากมาที่เข้ามาฆ่าลักและทำลายเราไม่อยู่ตรงนั้นพระองค์เจ้าข้าพระองค์เท่านั้น ที่ยื่นพระหัตถ์เจียดออกมาปิดประตูทุกด้านในจิตวิญญาณของลูกของพระองค์ทุกคนในกลุ่มไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระองค์เท่านั้นจะทรงยกชูจิตวิญญาณของเราให้สูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นทางเดียวพวกเราจะเป็นหัวและไม่เป็นหางพระองค์เจ้าค่ะเราจะต่อสู้ด้วยยุทธภัณฑ์ที่พระองค์ทรงให้กับลูกๆของพระองค์ในกลุ่มไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์โอ้พระบิดาเจ้าขอพระองค์นั้นจงเติมสติปัญญาความรอบรู้การเงินการทองสุขภาพที่เข้มแข็งและแข็งแกร่ง การเงินการทองนั้นลูกไม่ได้ขอแบบเนื้อหนังพระองค์เจ้าค่ะการเงินและความร่ำรวยนั้นจะมาจากพระองค์เพราะลูกทุกคนของพระองค์ในกลุ่มไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นลูกของพระองค์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเกรียงไกรที่สุดมหินทธิฤทธิ์ที่สุดพระองค์เป็นผู้ที่ร่ำรวยที่สุดในโลกมีหรือที่พระองค์จะให้ลูกของพระองค์นั้นได้อดอยากหรือยากจนหรือมีหนี้สิน ขอพระองค์เท่านั้นจงเจิมเงินหลั่งไหลลงมาเป็นเงินของพระองค์ให้เขาหมดหนี้สินให้เขามีความชื่นชมยินดีในการใช้เงินของพระองค์ได้ถูกทางลูกของพระองค์จึงไม่อดอยากไม่อดจนและไม่ยากขัดสนไม่เป็นหนี้เป็นสินทั้งนั้นขอการอัศจรรย์ของพระองค์จงเทเงินหลั่งไหลลงมาด้วยเถิดพระเจ้าค่ะไม่ว่าจะเป็นทางใดก็ตามนั่นคือแผนการและอนาคตที่พระองค์ทรงให้กับลูกๆของพระองค์ทุกคนที่เขานั้น จะหมดหนี้หมดสินและมีเงินที่จะไปสร้างคริสตจักรให้กับลูกหลานของพระองค์ที่จะเข้ามาถวิลหาพระองค์ในคริสตจักรท้องถิ่นแต่ละที่นั้นขอให้สำเร็จตามความคิดและความต้องการและความปรารถนาของลูกๆของพระองค์ที่อยู่ในกลุ่มไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะเพราะลูกของพระองค์นั้นเป็นมนุษย์ที่พระองค์ทรงสร้างจึงมีค่าใช้จ่ายมีการอยู่อย่างแบบมนุษย์ก็ต้องใช้เงินตราในทางที่อยู่ในโลกของมนุษย์มีหรือที่พระองค์จะไม่ให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ประกอบทุกอย่างในโลกมนุษย์นั้นให้กับลูกของพระองค์ในกลุ่มไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วยเถิดพระองค์เจ้าข้าลูกเป็นภาชนะที่จะร้องทูลขอต่อพระบิดาเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าและพระเยพระเยซูคริสต์เจ้าจงรับคำบัญชาการตอบรับจากองค์พระบิดามาสู่ถึงพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในร่างกายและจิตวิญญาณและพระวิหารของพระองค์ในลูกของพระองค์ทุกคนในกลุ่มไฟแห่งพระวิญญาณสุดได้รับแล้วพระองค์เจ้าค่ะขอสำคัญที่สุดแม้กระทั่งการเงินขอพระองค์ทรงเติมสติปัญญาสุขภาพที่เข้มแข็งและแข็งแกร่งกล้าหาญในทางของพระองค์ที่เขาจะกล้าหาญที่จะออกไปเผชิญทุกสิ่งทุกอย่างที่จะออกไปประกาศข่าวประเสริฐที่เก็บเกี่ยวผลรวงข้าวที่กำลังสุกเหลืองอลามให้เหมือนดั่งเมล็ดทรายบนผืนแผ่นดินทะเลและเหมือนดวงดาวบนท้องฟ้าที่นับไม่ถ้วนนั้นก็ขอให้ลูกของพระองค์ทุกๆคนและครอบครัวลูกเด็กเล็กแดงและถึงตกไปถึงเจเนเรชันให้อยู่ในทางของพระองค์ที่เขาทวินหาแต่พระองค์ทางเดียวสิ่งนั้นเราได้พึ่งพาสิ่งนี้เป็นสิ่งที่พระองค์ทรงให้กับเราเพราะพระองค์เท่านั้นที่เป็นพระบิดาของเราเป็นพ่อของเราโดยกำเนิดมีหรือที่พระองค์จะไม่รักลูกของพระองค์ในกลุ่มไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ทุกคนจะได้รับในสิ่งที่เป็นพระพรทุกสิ่งทุกอย่างสุขภาพที่ดีอายุยืนยาวเพื่อที่จะทำงานถวายพระเกียรติของพระองค์สิ่งที่เขามีอายุยืนยาวนั้นเพื่อทำงานรับใช้งานของพระองค์ให้สำเร็จลุล่วงตามน้ำพระทัยและพระประสงค์ของพระองค์พระราชกิจของพระองค์นั้นให้ส่องลงมาพระองค์เจ้าค่ะเราจะ say yes ทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ทรงบัญชาเราจะทำงานกันเราจะเกาะกลุ่มกันเราจะเป็นหัวใจทางเดียวกันเราจะมีความรักที่จะตอบคำว่า say yes เราจะผงกหัวให้กันและกันเพื่อที่จะทำงานรับใช้งานพระราชกิจของพระองค์ให้สำเร็จและสำเร็จและสำเร็จตามน้ำพระทัยของพระองค์โอ้พระบิดาเจ้าสิ่งนี้ขอให้พระองค์นั้นจงให้ร่างกายของเรานั้นเข้มแข็งและแข็งแกร่งเราจะไม่มีโรคภัยไข้เจ็บพระองค์เจ้าค่ะเพราะสิ่งใดที่พระองค์ทรงสร้างมาและพระองค์จะทรงใช้ผู้รับใช้ของพระองค์นั้นอยู่ในกลุ่มไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์พระองค์จึงให้เขาเข้มแข็งและแข็งแกร่งโรคภัยต่างๆนั้นจะไม่มีในร่างกายเขา กระดูกทุกส่วนจะทำงานในสะโพกและร่างกายและท่อนขาหัวเข่าและร่างกายนั้นจะต่อติดกันอย่างสนิทแน่นแฟ้นเหมือนอย่างที่พระองค์ทรงสร้างเขาเหล่านั้นมาเมื่อเกิดมาเช่นไรเขาเข้มแข็งมาเช่นไรเขาจะเติบโตเหมือนเช่นนั้นพระองค์เจ้าค่ะที่เขาจะเป็นวัยอ่อนที่จะเป็นเหมือนดังดังกวางตัวเมียที่กระโดดโลดเต้นแล้ววิ่งขึ้นถึงภูเขานั่นคือภูเขาสิโยนคือภูเขาที่บริสุทธิ์ขอให้ทุกๆคนนั้นจงมีร่างกายสุขภาพเหมือนดังกวางตัวเมียที่กระโดดโลดเต้นไปทุกหนทุกแห่งโอ้พระบิดาเจ้าในร่างกายมนุษย์ที่เป็นลูกของพระองค์นั้นในกลุ่มไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์จะมลายหมดสิ้นเพราะพระองค์ทรงเหยียดพระหัตถ์ของพระองค์ชำระล้างโรคมะเร็งก็หมดสิ้นไปไม่มีแล้วพระองค์เจ้าค่ะเพราะพระองค์จะต่อชีวิตให้กับลูกของพระองค์ในกลุ่มไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้เข้มแข็งและแข็งแกร่งและแข็งแรงจะไม่มีโรคภัยต่างๆเกิดขึ้นในร่างกายของเขาเพื่อจะทำงานรับใช้เพื่อจะมีสติปัญญาในทางของพระองค์ที่ถูกต้องและคู่ชีวิตที่สาวๆคนนั้นยังเป็นสาวโสดนั้นก็ขอพระองค์จงเติมเต็มในทูตสวรรค์มาเป็นคู่พระพรคู่อุปถัมภ์ให้กับเขาทุกคนด้วยเถิดพระองค์เจ้าค่ะในสิ่งใดที่พระองค์ทรงประทานคู่พระพรคู่อุปถัมภ์นั้นให้กับสาวๆลูกๆของพระองค์ในกลุ่มไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์และหญิงม่ายที่จะต้องการคนช่วยเหลือและคู่อุปถัมภ์นั้นก็ขอเป็นไปน้ำตามน้ำพระทัยและพระประสงค์ของพระองค์สิ่งใดที่พระองค์ทรงประทานให้สิ่งใดที่พระองค์ทรงตรัสให้พระองค์ไม่เคยลืมและพระองค์จะทรงให้ดีที่สุดยอดเยี่ยมที่สุดเราจึงมีความเชื่อมั่นใจว่าพระองค์เท่านั้นที่จะให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นที่ดีที่สุดยอดเยี่ยมที่สุดและขอพระองค์ทรงพระเมตตาดูแลครอบครัวทุกๆครอบครัวด้วยเถิดพระองค์เจ้าค่ะให้สามีภรรยาและลูกๆนั้นเข้ามาปองดองกันมีความรักให้กันและกันเคยแตกแยกเคยมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งขอให้มันหลุดเส้นออกไปแล้วพระองค์เจ้าค่ะพวกเราเป็นลูกของพระองค์โดยกำเนิดเราจึงเป็นเลือดของพระองค์เราจึงเป็นที่รักและโปรดปรานของพระองค์เพราะวรกายของพระองค์อยู่ในร่างกายของลูกๆของพระองค์ทุกคนมีหรือที่พระองค์จะไม่ให้ลูกๆของพระองค์นั้นได้หลุดพ้นจากในสิ่งที่ไม่ถูกต้องแต่พระองค์จะให้ในสิ่งที่ดีที่สุดยอดเยี่ยมที่สุดพระพรจะหลั่งไหลเข้ามาวิ่งไล่ตามจากข้างล่างจนถึงข้างบนพระองค์จะทรงให้ทั้งทั้งบนและข้างล่างนั้นให้กับลูกๆของพระองค์และพี่น้องของลูกในกลุ่มไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์จนตกไปถึงเจเนเรชันเขาจะเป็นตัวอย่างที่ดีทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะโห่ร้องสรรเสริญว่าองค์พระบิดาเจ้าพระยาเวห์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าและพระเยซูคริสต์เจ้าที่ทรงสถิตอยู่ในจิตวิญญาณของเราพร้อมทั้งพระวรกายและพระวิหารขององค์ที่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตอยู่ด้วยโอ้พระบิดาเจ้านั่นคือพระองค์มีความรักมากมายแต่มนุษยชาติของพระองค์คือกลุ่มไฟพระวิญญาณบริสุทธิ์และทั่วโลกและอาณาจักรของพระองค์นั้นทั้ง New Hope International ทั้ง ทุกๆที่ในประเทศทั่วโลกนั้นนั่นคือเป็นที่ลูกลูกที่รักของพระองค์โอ้พระบิดาเจ้าลูกจึงมาขออธิษฐานต่อพระองค์หัวใจของลูกนั้นได้ถ่อมต่อพระองค์วิงวอนต่อพระองค์ลูกจะไม่ดื้อด้านคอแข็งลูกจะไม่หลงเจินลูกจะฟังพระสุรเสียงของพระองค์ขอพระองค์ทรงบัญชาให้กับลูกและลูกๆของพระองค์ในกลุ่มไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ขอทรงเติมสติปัญญาเจิมปากเขาด้วยเถิดพระองค์เจ้าค่ะสิ่งใดนั้นขอพระองค์ทรงเจิมให้กับลูกที่ลูกจะแบ่งปันพระวจนะและพระบัญญัติของพระองค์นั่นเป็นฤทธานุภาพของพระวิญญาณบริสุทธิ์เท่านั้นขอพระองค์จะไม่ให้ลูกเอาเนื้อหนังหรือคำพูดของมนุษย์นั้นมาสอดแทรกในสิ่งที่เป็นพระวจนะแต่ของพระองค์แต่เป็นเหตุผลที่ถูกต้องในทางที่ถูกต้องของพระองค์ขอให้แสงสว่างอยู่จมเต็มไปหมดในกลุ่มไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์และณเวลานี้ที่เรามาหมอบกราบต่อพระองค์สามัคคีธรรมซึ่งกันและกันขอให้แตกฉานให้เขาทุกคนนั้นจงมีสติปัญญาล้ำลึกในทางของพระองค์ด้วยเถิดพระองค์เจ้าค่ะในบทพระวจนะทุกบทนั้นขอพระองค์ทรงเติมสติปัญญาให้กับผู้ลูกของพระองค์ทุกคนที่ได้อ่านพระวจนะแต่ละข้อแต่ละคำพระวจนะของพระองค์นั้นจงเป็นจริงในจิตวิญญาณของเขาด้วยไม่ว่าแต่เฉพาะพี่น้องแต่ตัวเขาทุกคนที่ได้อ่านพระวจนะนั้นพระองค์จะทรงทำการเปลี่ยนแปลงให้เขาอยู่ในแสงสว่างให้เขาเป็นคนที่รับใช้งานของพระองค์อย่างสัตย์ซื่อและตลอดชีวิตของเขามีหรือที่พระองค์จะไม่ให้สิ่งที่ดีที่สุดหน้าที่การงานนั้นไม่ว่าเขาจะไปสมัครงานที่ไหนหรือทำงานที่ไหนนั้นเขาจะขึ้นเงินเดือนให้หัวหน้าก็จะขึ้นจะเป็นที่รักของพี่น้องจะเป็นที่รักของเพื่อนร่วมงานจะเป็นที่รักของคนเขาจะไปสิ่งใดนั้นพระสิริของพระองค์จะเปิดฉายอยู่ใบหน้าเขาจะมีคนที่เห็นและรักและเมตตาเขาจะช่วยเหลือทุกสิ่งทุกอย่างสำคัญที่สุดพระองค์จะทรงทำการปกป้องดูแลมีทูตสวรรค์รายล้อมเขาจะไปสถานที่ใดจะผ่านพ้นอุบัติเหตุเพศภัยจะไม่มีสิ่งร้ายๆเกิดขึ้นในครอบครัวในครอบครัวของพระองค์ในกลุ่มไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์แม้กระทั่งลูกๆของเขาทุกคนนั้นจะไปเรียนในโรงเรียนจะไปที่ไหนจะเดินที่ไหนพระองค์จะส่งทูตสวรรค์รายล้อมลูกๆของพระองค์นั้นลูกหลานของพระองค์จึงอยู่ด้วยความปลอดภัยเพราะฤทธานุภาพของพระองค์ที่พระองค์ทรงดูแลแม้กระทั่งบ้านที่อยู่อาศัยจะไม่มีอัคคีภัยจะไม่มีโจรใดๆเข้ามาปล้นหรือมาทำลายล้างพระองค์จะทรงทำการปกป้องพระองค์จึงดึงไปหมดแล้วไปตรึงไว้บนไม้กางเขนเป็นที่เรียบร้อยแล้วพระองค์เจ้าค่ะขอให้จิตวิญญาณของลูกของพระองค์ในกลุ่มไฟแห่งพระวิญญาณสุดได้รับผลที่การกระทำได้รับทุกสิ่งทุกอย่างในการเงินความร่ำรวยสติปัญญาสุขภาพที่ดีแข็งแกร่งขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นตามน้ำพระทัยและพระประสงค์น้ำพระทัยของพระองค์นั้นไม่เคยให้หนึ่งหรือสองสามแต่พระองค์จะให้มากมายมากกว่าที่ลูกของพระองค์ในกลุ่มไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์คาดคิดได้โอ้พระบิดาเจ้าลูกจึงทูลขอเป็นภาชนะเป็นหัวใจ ที่ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะบังเกิดขึ้นให้กับลูกของพระองค์ในกลุ่มไฟพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้รับอย่างทั่วถึงแม้กระทั่งผู้ที่มีจิตวิญญาณที่จะทำงานรับใช้ที่จะสร้างคริสตจักรขอพระองค์จงเติมทุกสิ่งทุกอย่างการเงินเข้ามาอย่างอัศจรรย์ที่เขาจะสร้างคริสตจักรที่เขาจะแผ่กระจายอาณาจักรของพระองค์นั่นคือการสร้างคริสตจักรเพื่อให้บุคคลที่ยังไม่ได้รับความรอดเข้ามาอยู่ในคริสตจักรที่พระองค์ทรงประทานให้และการเงินการทองจะเข้ามาอย่างหลั่งไหลและสถานที่ที่เขาเลือกนั้นเป็นพระสิริของพระองค์ที่พระองค์ทรงสถิตจะไม่ใช่ความมืดมิดแต่จะเป็นแสงสว่างที่ทำนั้นจะเกิดผลให้ร้อยเท่าพันเท่ามากมายเหลือเกินพระองค์เจ้าค่ะเพราะจะมีคนนั้นเข้ามารับเชื่อกันในคริสตจักรใหม่นี้ที่เขากำลังจะสร้างก่อสร้างนั้นขอเป็นแผนการงานน้ำพระทัยของพระองค์ด้วยเถิดพระองค์เจ้าค่ะโอ้พระบิดาเจ้าลูกจึงขอยกลูกๆของพระองค์ในกลุ่มไฟพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้รับทุกสิ่งทุกอย่างโรคภัยไข้เจ็บมันหมดสิ้นแล้วพระองค์เจ้าค่ะทุกคนนั้นเขาจะมีสุขภาพที่ฮึกเหิมกล้าหาญเขาจะเดินได้กระดูกทุกส่วนก็จะทำลูกขอเคมพันธสัญญาเจาะจงอีกครั้งหนึ่งพระองค์เจ้าค่ะขอกระดูกทุกส่วนไม่ว่าสะโพกหรือขาไม่ว่าขับรถไปที่ใดนั้นเขาจะอยู่ด้วยความชื่นชมยินดีและสุขภาพของเขานั้นจะเกิดการอัศจรรย์จะได้รับการสัมผัสเขาจะมีสุขภาพตลอดชีวิตของเขาตลอด forever ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นตามน้ำพระทัยที่พระองค์ทรงวางแผนเพื่อเขาได้ทำงานรับใช้พระองค์และครอบครัวทุกคนจะรักกันจะไม่แตกแยกกันการเงินการทองเข้ามาลูกหลานของเขานั้นจะอยู่ในทางของพระองค์ที่จะอยู่ในการเชื่อฟังที่คุณพ่อคุณแม่ได้อบรมและสำคัญที่สุดเป็นการเชื่อฟังที่มาพระวจนะจากพระองค์และครอบครัวทุกครอบครัวนั้นจะรักกันจะดูแลซึ่งกันและกันจะไม่ทะเลาะเบาะแว้งสามีก็จะเอาใจภรรยาภรรยาก็จะเอาใจสามีและลูกๆก็จะอยู่ออบโอ้ม ทุกสิ่งทุกอย่างจะมาเรียนพระวจนะกันจะมาอธิษฐานจับมือซึ่งกันและกันทุกสิ่งทุกอย่างนั้นและสามีใดคู่ใดนั้นที่เจ็บป่วยพระองค์ก็จะทำการรักษาภรรยาใดที่มีความทุกข์ร้อนลำบากใจนั้นพระองค์ก็จะเติมเต็มให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมีความชื่นชมดีๆและมีสันติสุขและลูกขอเกมพันธสัญญาให้กับสาวๆในกลุ่มไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ลูกของพระองค์นั้นจงได้คู่พระพรคู่อุปถัมภ์ที่ถูกต้องตามน้ำพระทัยแม้กระทั่งหญิงม่ายที่ต้องการความช่วยเหลือก็จะได้คู่พระพรคู่อุปถัมภ์เช่นเดียวกันสิ่งใดที่พระองค์ทรงเลือกแล้วจะไม่มีสิ่งที่ผิดพลาดใดๆทั้งสิ้นเพราะลูกมีความเชื่อมั่นใจวางใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมาจากพระองค์พระองค์ตรัสสิ่งใดก็จะเกิดผลมากมายร้อยเท่าพันเท่าหมื่นเท่าล้านเท่ามากมายแล้วพระองค์เจ้าค่ะลูกจึงมีความเชื่อมั่นใจวางใจในพระองค์เท่านั้นคือพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าและพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ทรงสถิตอยู่ในกลุ่มไฟของเราทุกคน ลูกๆของพระองค์จึงได้รับและ say yes Amen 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 Hallelujah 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 โอ้พระบิดาเจ้าพร้อมสติปัญญาให้กับการแบ่งปันในพระวจนะของพระองค์ให้กับลูกด้วยเถิดพระเจ้าข้าเป็นทางของพระองค์ทางเดียวลูกจึงขอขอบพระคุณพระองค์กราบขอบพระคุณด้วยหัวใจที่ถ่อมและอ่อนสุภาพและเชื่อฟังพระสุรเสียงร่วมกัน Yes Amen Amen Hallelujah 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 Amen
ต่อจากนี้เป็นการอ่านพระ พระวจนะคำบทสดุดีบทที่หนึ่งเชิญพิทิพย์ สดุดีบทที่ยี่สิบสาม เชิญน้องน้องซีค่ะ
คุณค่ะ ขอบคุณมามีพาวขอบคุณเป๊กกี้ค่ะ ข้าแต่พระบิดา พระองค์ผู้ทรงรักษาพระสัญญา พระองค์ เป็นทางนั้นและเป็นทางจริง พระองค์นำเราเข้าไปสู่สวรรค์ทางชอบ เราขอยกย่องพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า ขอบคุณพระสัญญาของพระองค์ พระองค์ตรัสในพระคำสดุดีบทที่หนึ่ง ข้อหนึ่งถึงข้อหกว่า ทางของคนชอบธรรมกับทางของคนอธรรม บุคคลผู้เป็นสุขคือผู้ไม่เดินตามคำแนะนำของคนอธรรม ไม่ยืนอยู่ในทางของคนบาป ไม่นั่งอยู่ในที่นั่งของคนที่ชอบเยาะเย้ย แต่ ความมีปิติยินดีของผู้นั้นอยู่ ในธรรมบัญญัติของพระยาเวห์ เขาใคร่ครวญธรรมบัญญัติของพระองค์ทั้งกลางวันและกลางคืน เขาเป็นเหมือนต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมธารน้ำ ซึ่งเกิดผลตามฤดูกาล และใบก็ไม่เหี่ยวแห้ง ทุกอย่างที่เขาทำก็จำเริญขึ้น คนอธรรมไม่เป็นเช่นนั้น แต่เป็นเหมือนแกลบ ซึ่งลมพัดกระจายไป ฉะนั้นคนอธรรมจะไม่ได้ยืนขึ้นในการพิพากษา และคนบาปก็เช่นกัน ในที่ชุมนุมคนชอบธรรม เพราะพระยาเวห์ ทรงเฝ้ารักษาทางของคนชอบธรรม แต่ทางของคนอธรรมจะพินาศไป อาเมน ขอบคุณพระเจ้า
สดุดีบทที่ยี่สิบสาม พระยาเวห์ทรงเลี้ยงดูข้าพเจ้าดุจเลี้ยงแกะ พระยาเวห์ทรงเลี้ยงดูข้าพเจ้าดุจเลี้ยงแกะ ข้าพเจ้าจะไม่ขัดสน พระองค์ทรงทำให้ข้าพเจ้านอนลงที่ทุ่งหญ้าเขียวสด พระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปริมน้ำแดนสงบ พระองค์ทรงคืนความสดชื่นแก่ชีวิตข้าพเจ้า พระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปในทางชอบธรรม เพราะเห็นแก่พระนามของพระองค์ แม้ข้าพระองค์จะเดินฝ่าหุบเขาเงามัจจุราช ข้าพระองค์ไม่กลัวอันตรายใดๆ เพราะพระองค์สถิตกับข้าพระองค์ คทาและธารพระกรของพระองค์ปลอบโยนข้าพระองค์ พระองค์จะทรงเตรียมโต๊ะอาหารให้ข้าพระองค์ต่อหน้าต่อตาคู่อริของข้าพระองค์ พระองค์ทรงเจิมศีรษะของข้าพระองค์ด้วยน้ำมัน ถ้วยของข้าพระองค์ก็ล้นอยู่ แน่ทีเดียวที่ความดีและความรักมั่นคงจะติดตามข้าพเจ้าไป ตลอดวันคืนแห่งชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้าจะอยู่ในพระนิเวศของพระยาเวห์สืบไปเป็นนิจ เอเมนค่ะ